สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมนะครับ sir mikey นะครับแล้วตอนนี้นะครับนะผมก็มีสิ่งที่เรียกว่าวงแหวนเวทอัญเชิญนะครับกับ skin ใหม่ของ Airi นะครับเป็น Airi Sakura Fubuki นะครับ Gold Edition นะครับก็เป็น Sakura Fubuki ย้อมสีนะครับเป็นสีทองนะฮะ นะครับเรามาดูกันว่า skin นี้มันสวยอย่างไรนะครับผมนะฮะก็ เอฟเฟกต์ทุกอย่างนะเท่าที่ดูนะเป็นสีทองหมดนะครับเป็นสีทองกับขาวนะครับผมนะฮะซึ่ง Airi เนี่ยต้องบอกว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นสีทองมันดูเหมือนกับ ถึงมันจะย้อมก็เหอะนะครับแต่ว่ามันดูสวยขึ้นนะจริงๆมันดูสวยขึ้นนะครับเราไปลองเปรียบเทียบ skin ของเก่ากันดูนะครับธรรมดาของเขานะครับเป็นสีแดงนะครับผมนะฮะ สีแดงชมพูนะครับเป็นซากุระอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ ความพิเศษมันก็อาจจะไม่ดูธรรมดานะครับแต่ว่าพอเป็น Gold Edition เนี่ยดาบมันเรืองแสงด้วยนะครับดูสังเกตดี รู้สึกว่ามันเรืองแสงไปหมดเลยเรืองแสงสีทองนะครับอร่ามมากนะครับก็เป็นย้อมแมวที่ดูดีนะครับดูดีมากขึ้นนะครับแต่ว่าการจะเปิดมันได้เนี่ยผมเห็นหลายคนนะครับเปิดไป 5,000 บาทบ้าง 3,500 บาทบ้าง เป็นเกือบหมื่นก็มีนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็เลยมาวัดใจกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับคูปองตอนนี้มี 11,000 คูปองนะครับ <laughs> ไม่ ในความเสียงของเรานั้นมีน้ำตาซ่อนอยู่นะครับผม โอเคเราขนาดนี้นะครับเราต้องได้แล้วแหละนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะต้องเปิดเท่าไหร่นะครับการเปิดนี่มันใช้ยังไงวะ ครั้งละ300คูปองเลยเหรอผมทำการลากเส้นนะครับลากยังไงวะ อู้ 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 ยา อ๋อมันลากเส้นแล้วมันเป็นรูปไปเรื่อยป๊าด อะไรบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ยมะเขือ ไม่ได้ครับ อีก300นะครับเขาบอกว่าต้องวาดให้ใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงยังไงวะ อ๋อใกล้เคียงรูปแบบนี้เหรอรูปตัวอย่าง วาดยังไงวะเฮีย เดี๋ยวขอดู ใกล้เคียงยัง <laughs> ใกล้เคียงยัง ผมไม่รู้ ยังไม่ใกล้เลย บ้าเปล่าวะ โอเค นี่รูปอะไร ใกล้เคียงไงวะเนี่ยขอดูหน่อยนะมันจะแหลมๆข้างนอกมีกลมๆข้างในแล้วก็กลมๆข้างในอีกทีนึง กลมๆข้างใน กลมๆข้างนอก แหลมๆ <laughs> นี่แหลมเหรอ เชย พองไม่ได้ว่ะ มันต้องวาดไงนะมันไม่มีกฎอะไรให้วาดเหมือนใช่ไหมโอเคก็น่าจะเป็นดวง มา อันนี้รัว yes ยัง รู้ตัวว่ายัง เย็ดแค่โอ้นี่สวยนะครับผม กูวาดโคโนฮะขนาดนี้มันต้องได้เดี๋ยววะ ยังอีกเหรออันนี้คืออะไร โอเค เนี่ย โอ้ หัวใจกูจะวายตาย มัน ไอ้ยาวมาทีนี่วะ มันเปลืองแล้วไหมเนี่ย คุณพระ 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 ข้างนอกก่อน ข้างในสุขใส ข้างนอกเป็นโพรง อันนี้รูปอะไรครับวะ ยินดีด้วย นี่มันน่ายินดีเหรอวะสภาพนี้8,700ละ สภาพแบบ ไม่น่าออกมา เฮ้ยยังไม่ได้อีกเหรอวะ เหงื่อตกเหงื่อตกบอกเลยว่าเหงื่อตก มึงออกมา <laughs> หนาขนาดนี้ต้องออกแล้วแหละ ผมปวดหัวจริงว่ะ โอเค <laughs> ไม่ได้เป็นรูปเลย อ๋อตายแล้ว8,000แล้วครับหมดไป 3,000 แล้วตอนนี้ มาเลยครับ รูปสวยขนาดนี้คุณต้องมาแล้วครับ ได้กล่องเลือก skin ด้วยวะเลือก1จาก8 skin มันแกต้องการไหมล่ะ ปิดไป ยัดเข้สวยขนาดนี้ ปูไหมล่ะมึง ไอ้เข้ยังไม่ได้กะวะ โอเค ไม่มองจอ ไอ้เหี้ยปวดหัวว่ะ มันสวยขนาดนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะขอพักแป๊บนึง มี 11,000 ตอนนี้หมดไป 4,000 คูปองแล้วครับ ยากว่ะ บอกเลยว่าเค็มชิบหาย ยังไม่ออกไม่ก็สงสารกูเหอะโอ้ my god กูแบบวาดจนขี้เกียจวาดอ่ะ เนี่ยจะร้องไอ้สัตว์ เลือกท่าเต้นโอเค ต้องการไหมล่ะ 6,500 แล้วครับก็หมดไปตีไปเงินก็หมดไปประมาณ 4,000 บาทแล้วฮะตอนนี้ ไอ้เหี้ยมึงออกยากออกเย็นอะไรขนาดนี้วะ เอาจริง มึงอะไรขนาดนั้น อันนี้คือเลเวล2เราได้เลเวล2หลายรอบนะแต่เลเวล1เนี่ยยังไม่ได้นะกลมๆ มันใช่เหรอวะ เนี่ยเลเวล2หลายรอบแล้วแต่เลเวล1ยังไม่ได้นะของรางวัลเลเวล1โอเคครับมา กลมๆ กลมๆ โอ้ยออกเหอะขอร้อง please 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 ยี่ เป็น skin ที่ราคาแพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาฮะก็ มันเปอร์เซ็นต์มัน กี่สิบล้านวะ ไอ้กี่สิบล้านที่ว่าคือเปอร์เซ็นต์มึงน้อยขนาดไหนเนี่ย เปอร์เซ็นต์น่าจะแบบ เหี้ยมากจริงๆ เปอร์เซ็นต์น้อยมาก วาดให้ใกล้เคียงเหรอวะวาดยังไงให้มันใกล้เคียงวะเนี่ย ลากออกไปหน่อยกลมๆขึ้นมากลมๆแล้วก็แยกออกไปเป็นอินทนู ลากออกมาหน่อยกลมๆ กลมๆ ใช่เหรอวะ ว่าไม่มีความใกล้เคียง ผมเริ่มมึนหัว ผมเริ่มมึนหัว ผมบอกเลยไอ้กล่องเลือกหนึ่ง skin จาก8เนี่ยผมได้มาเกือบ8กล่องแล้วมั้งหรืออาจจะ8กล่องแล้วเนี่ย จริงๆมันไม่เหมือนเลยนะ นี่พยายามวาดให้เหมือนอยู่ก็ไงก็ไม่เหมือนวะ เหลือ 4,700 แล้วครับ ต้องบอกว่าหมดไป 6,000 ละ ผมจะยอมแพ้ดีไหมเนี่ย คือไม่รู้สึกแม่งเปลืองมากเลยเว้ย โอเค ย่าไม่ได้ ตอนนี้น่าจะเป็นไตวายแล้วหมอน่าจะเรียกพบแล้ว มันไม่มีการันตีเหรอวะ กิกกี้ กิกกี้ช่วยพ่อดิ กิกกี้มานี่ ลงมา มานี่ก่อน ไฮไฟ กิกกี้มาไฮไฟ กิกกี้ขึ้นมา ไฮไฟ ช่วยพ่อดิผมไม่ไหวละ คือ พ่อเนี่ย จะเปิด ไอ้ skin ส้นตีนเนี่ยแล้วแบบ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยวาดรูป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  วาดรูปไงเอาจมูกวาดก็ได้อะ วาดรูปวาดรูป โอเค ไอ้เหี้ยหมาวาด ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัส เดี๋ยว ไอ้เหี้ยหมาให้โชค ไอ้หมาให้โชคจริงๆเมื่อกี้เอาจมูกหมาวาด โทรศัพท์ยังเปียกอยู่เลย โอเค โอเค หมดไปทั้งหมด 6,000 คูปองเฮ้ยไม่ใช่ 7,000 คูปองได้ พระเจ้าขอบคุณหมาก่อน โอ้ my god ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปละหมดธุระละ หมดธุระแล้วหมดธุระ หมดธุระ ยังมีธุระกับผมดีกว่า โอเคท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ทั้งหมด 7,000 คูปองกว่านะครับตีเป็นเงินก็น่าจะประมาณ 6,000-7,000 บาทนะครับชิบหายโคตรสุดเลยนะครับถ้าไม่ได้มาก็นี่ผมว่าน่าจะอีกยาวไกลนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกับผมนะครับ sir mikey แล้วก็หมานำโชคของผมนะครับใครอยากดูคลิปหมานะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปหมาปล่อยๆมาบ้างนะครับผมจะเริ่มทำแบบอย่างอื่นที่ไม่ใช่คอนเทนต์เกมแล้วนะก็เริ่มเบื่อเกมเหมือนกันช่วงนี้นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ ไอ้เหี้ยหมาวาด ไอ้เหี้ย ไอ้สัส เดี๋ยว ไอ้หมาให้โชค ไอ้หมาให้โชคจริงๆ